ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีอาการปวดที่พระบาทและข้อพระบาทซ้าย จึงเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ประกอบด้วยการผ่าตัดย้ายพระนหารูหรือเอ็นที่อุ้งพระบาท การผ่าตัดเชื่อมส่วนกระดูกข้อต่อโคนพระอังคุฐพระบาทหรือนิ้วหัวแม่เท้าการผ่าตัดยืดกระดูกพระปราศนีหรือส้นเท้าส่วนหน้า และการผ่าตัดเลื่อนกระดูกพระปราศนีส่วนหลัง ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพิเศษทางรังสีวิทยา เพื่อติดตามการรักษาหลังการผ่าตัดครบ สอง เดือน ด้วยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ผลการตรวจพบว่าพระปาทัตถิหรือกระดูกเท้าที่ได้รับการผ่าตัดมีการสมานตัวเป็นไปตามแผนการรักษาไม่พบภาวะแทรกซ้อน และขอให้ทรงงดพระกรณียกิจระยะหนึ่งเพื่อถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด